รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เยอะไปน้ำเนี่ย
ช่วงนี้น้ำลง
ครับอย่างเงี้ยก็ว่าน้ำขึ้นก็ไหลลง ไหลลงเนี่ยแต่น้ำในแม่น้ำก็ค่อยๆยกตัว
หืม น้ำ
โอเคครับ
เพราะนั้นโป๊ะที่ว่าหลุดทางไหน ทางนู้น ซ้ายนู้นเหรอ
ขณะนี้ท่าน นายกพร้อมฝ่ายปกครองลงพื้นที่ตรวจสอบน้ำ
กลางห้อย
ถ้าถ้าไม่มีเนี่ยนะมันตกสบายเลยเพราะอะไรอยู่ข้างบนไม่ร้อน
ในเขตพื้นที่ตำบลเชียงรากใหญ่ครับ
ลงนู่นมันไม่ไหวมันร้อน
ลงไม่ได้ ทำให้เวลาขึ้นลงกันดิ เวลาน้ำน้ำเยอะนะ
มีรอยชวาชวา
แล้วช่วงนี้
ที่เราเนี่ยเหลือจากเนี่ย
น้ำ น้ำเป็นไงผู้ใหญ่ลงหรือขึ้น
นะ
ตอนตอนนี้น้ำไหลลง
ขนาดลงอยู่นู่นแล้วมันขึ้นมาขนาดนี้ได้อะ
ไหลลงฮะ อืม
ช่วงคืนน้ำจะขึ้นไหม
อืม
ดูแนว แนวบานแล้วมันลึกลงไปลึกเนี่ย
อ่าตอนนี้เปิดทางนี้เก้าสิบนิดๆแล้วก็น้ำที่ติดมาติดตรงนี้ ให้น้ำตรงนี้มาถ่ายเข้าคลองเพื่อให้มันไปออกตรงนู้น เพื่อดันน้ำเสียออกทางนู้น ตอนนี้ที่นู่นเนี่ยติดเก้าสิบนะติด
เดี๋ยวแบบมาเมื่อกลับ เมื่อกลับ
ใช่
ตายห่านี้ตายเลย
ใช่
ทำมาคนเดียวต้องขยันเดือนแรก
ถ่ายอย่างเงี้ยให้ช่าง ป้าก็ถ่ายให้
ผมนายมานิตย์แก้วพวงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่ครับ
ครับผมท่านนายกครับวันนี้ท่านนายกมา นำคณะผู้บริหารมาดู มามาทำอะไรครับที่นี่ครับ
ก็มาดูสถานการณ์น้ำเพราะว่าน้ำมีความมากน้อยขนาดไหนดูระดับน้ำที่ประตูน้ำแล้วก็ดูสำรวจประตูน้ำว่ามีความแข็งแรงขนาดไหนครับ
อ๋อครับผมจากสถานการณ์น้ำช่วงช่วงณปัจจุบันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านนายกครับ
ครับ สถานการณ์น้ำก็นี้ก็ยังมีน้ำแบบเหนือไหลมา
ครับ
มีส่วนขึ้นขึ้นลงลงอยู่ยังไม่ทรงตัว
อืม อ๋อครับผม
อ่า ก็ยังไว้ใจไม่ได้ตอนนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ในเขตพื้นที่ของเรานี่มีการป้องกันยังไงบ้างครับในเขตพื้นที่ตำบลเชียงรากใหญ่นะครับ
ก็ป้องกันตรวจประตูน้ำตรวจทุกอย่างเตรียมความพร้อมถนนอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับอืมถ้ามีเหตุด่วนอะไรเนี่ยเทศบาลพร้อมที่จะลงมา
อ่า อ่าเขาพร้อมได้เลย อ่า
อ๋อครับผมครับผมสุดท้ายนี้ฝากเตือนพี่น้องในเขตพื้นที่หน่อยครับพวกนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าน้ำนะครับผม
ก็ อ่าก็เป็นแถวริมน้ำอ่ะหมู่หกหมู่เจ็ดครับ
ครับ อืม
ก็สังเกตน้ำให้ดีถ้าน้ำมีการขึ้นขึ้นมาหรืออะไรเนี่ย พยายามยกของขึ้นตรงที่สูงครับ
อ๋อครับผมถ้ามีเหตุด่วนก็แจ้งที่เทศบาลได้เลยใช่ไหมครับ
อ่า ครับใช่ครับ
อ๋อพร้อมที่จะลงมา
ก็อาจจะมีพนักงานอยู่ครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ